สวัสดีค่ะ Toyjoy USA จาก Rockaway Beach Oregon เหมือนเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ chocolate chip cookie กันดีกว่านะคะ เมื่อ 26 ปีที่แล้วนะคะ ที่Tillamook Oregon นะคะต้อยได้งานทำเป็นผู้จัดการร้านขายพวก license ตกปลา แล้วก็ bait แล้วก็พวกอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ รวมทั้งเป็นร้าน gift shop ด้วย แล้วก็ได้เริ่มทำครัวเล็ก ๆ ข้างหลังนะคะ ก็เพื่อจะให้ครบวงจร one stop shopping นะคะ ได้มี breakfast ให้ fisherman ได้มาทานก่อนที่จะลงเรือไปตกปลานะคะ แล้วก็เราก็pack lunch ให้เขากลับมาจาก fishing trip เขาก็มาแวะทานดินเนอร์ด้วย เราก็มีdessert หลายเมนู แล้วก็ dessert ที่ทำนะคะก็คือ
ค่ะ
chocolate chip cookie อันใหญ่ค่ะ ตั้งใจทำให้เป็น signature ของที่นี่ อันนี้นะคะลองดูนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ ลองมาดูเลยค่ะ ใช้เนย 2 cup นะคะ room temperature white sugar ก็ 2 cup ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะค่อยๆปั่นไปนะคะ ใช้speed กลางไปก่อนนะคะ หลังจากที่เข้ากันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เร่ง speed ให้สูงสุดได้เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะ สีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีออกขาวๆนะคะ เมื่อเอาเนยที่ยังไม่ได้ปั่นกับน้ำตาลนะคะ มาเทียบดูอันนั้นจะเป็นสีเหลืองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมไข่นะคะ ทีละฟองค่ะ ใช้ทั้งหมด 2 ฟองค่ะ แล้วเราก็ปั่นไม่ต้องแรงนะคะ เพื่อให้เข้ากันได้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็พอปิดเครื่องเลยทีนี้เราก็ไปเตรียม dry ingredient นะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ all purpose flour นะคะ2 cup กับอีก1ส่วน4 cup นะคะ อันนี้ double recipe ไว้ baking powder นะคะ 1 ช้อนชา baking soda อีก 1 ช้อนชาเช่นกันนะคะ ถ้าใครจะเอาส่วนผสม dry ingredient เนี่ยกลับใส่ลงไปในที่ปั่นแล้วค่อยๆปั่นก็ได้นะคะ ก็จะคลุ้งหน่อยนะคะแป้ง แต่อันนี้ชอบแบบเอามาคนด้วยมือเหมือนกับสมัยก่อนนะคะ ชอบทำแบบนี้มากกว่าแล้วก็เติม chocolate chip นะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็ประมาณ 2 ถ้วยครึ่งนะคะ อัดแบบแน่น ๆ เลยนะคะ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใช้สกู๊ปไอศกรีมนะคะ ตักใส่ถาดนะคะ ไม่ต้องไปกดให้มันแบนๆเลยนะคะ ให้อยู่อย่างนี้เลยค่ะ เป็นกลมๆอย่างนี้เดี๋ยวมันจะขยายออกเองเวลาอยู่ในเตาอบนะคะ ไซส์ใหญ่นี้นะคะสำหรับสูตรที่ให้ไว้แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ 12-13 อันนะคะ แล้วแต่บางทีอาจจะไม่เท่ากันนะคะ แต่จะประมาณนี้ เวลาอบก็คือประมาณ 20 นาทีนะคะ อันนี้เป็นเตาอบที่บ้าน convectional oven นะคะ เตาอบแต่ละบ้านจะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ลองประมาณ 15 นาทีก่อนแล้วคอยเช็ค ดูอีกทีหนึ่งนะคะ จะเพิ่มจะลดขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นอันใหญ่นะคะ จากสูตรที่เราทำมานะคะ ถ้าเกิดเราจะทำไม่ทำเยอะนะคะ ก็ลดออกครึ่งหนึ่งนะคะ ตัดออกครึ่งครึ่งเลยนะคะ หรือไม่ก็ทำเอาไว้สูตรเต็มนี้นะคะ แล้วก็แบ่งแช่ freeze ไว้ได้ค่ะ แล้วก็เวลาถึงเวลาที่จะอบอีกทีนึงในอนาคตก็เอาออกมาต่อแล้วก็ใส่ chocolate chip หรือใส่อะไรก็ได้นะคะ อันนี้เป็น basic เลยนะคะ มาสรุปสูตรให้อีกทีหนึ่งนะคะ มีแป้งอเนกประสงค์ 2 cup กับอีกเศษ1ส่วน4 cup นะคะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา เบกกิ้งพาวเดอร์ 1 ช้อนชา เนย 2 cup room temperature นะคะ white sugar 2 cup ไข่ 2 ฟองค่ะ จะมีใส่ vanilla extract ก็ได้นะคะ2 tablespoon แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอย่างที่บอกนะคะ สูตรนี้เรา double recipe นะคะ เพราะว่าจะได้ทำทีเดียว portion ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าจะทำน้อยๆก็หารครึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Toyjoy USA บ๊ายบายค่ะ